พระธาตุสัจจะตั้งอยู่บริเวณวัดลาดปู่ทรงธรรม บ้านท่าลี่ ตำบลท่าลี่ สร้างขึ้นเพื่อเป็นการต่อชะตาให้กับองค์พระธาตุพนมที่ได้พังทลายลงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด และเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ และพระปฐวีธาตุพนม คือดินจากพระธาตุพนม พระธาตุสัจจะก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า สร้างเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มีลักษณะคล้ายพระธาตุพนม องค์ประกอบของพระธาตุสัจจะประกอบด้วยดอกบัวบานมีกลีบสามชั้นสูงประมาณหนึ่งเมตร ตั้งอยู่รอบองค์พระธาตุสัจจะ องค์พระธาตุสูง สามสิบสาม เมตร มีสัญลักษณ์คล้ายคลึงกับพระธาตุพนม มีเศวตฉัตรเจ็ดชั้นประดิษฐานไว้บนยอดสุดขององค์พระธาตุสัจจะ การเดินทางไปตามทางหลวงหมายเลข สองศูนย์หนึ่ง แยกซ้ายเข้าทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งหนึ่งห้า สายท่าลี่ อาฮี ห่างจากที่ว่าการอำเภอท่าลี่ประมาณ สอง กิโลเมตร ท่านใดมีโอกาสผ่านมาทางอำเภอท่าลี่จังหวัดเลย แวะมากราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านและครอบครัวของท่าน ที่พระธาตุสัจจะวัดลาดปู่ทรงธรรม อำเภอท่าลี่จังหวัดเลยกันได้นะครับ ขอทุกท่านจงมีแต่ความสุขความโชคดีตลอดไป สวัสดีครับ
ดี ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ